โอเคนะครับ เดี๋ยวเราจะมาพูดถึง Entropy นะครับของระบบที่ว่าเมื่อสักครู่กันนะครับ คือ <coughs> คือก่อนหน้านี้นะครับ <coughs> เรา เราได้มีการพูดถึงนะครับเทคนิคที่เรียกว่า Stirling approximation กันนะครับ เรื่องของ Stirling approximation ก็คือว่านะครับเรา เราพยายามที่จะหาค่าประมาณของ log n fact นะครับ อืมนะครับ ซึ่ง log n fact ตรงนี้นะครับ มันสามารถที่จะเขียนในรูปของ n log n แล้วก็ลบ n ได้นะครับ ตรงนี้ไม่แน่ใจ ตรงนี้ไม่แน่ใจว่าเออเคยเคยพิสูจน์ให้ดูไหมน่าจะเคยพิสูจน์ให้ดู โอเคเดี๋ยวเราจะใช้ตัวนี้นะครับอ่ะทีนี้ครับ พูดถึง Entropy นะครับ ก็ จากเรื่อง Gibbs energy ของการผสมแก๊ส อ่ะถ้าเราจำกันได้นะครับ นะครับ เรา <coughs> เรามีเรามี delta G mixing ใช่ไหมครับ เท่ากับ เอ็น อาร์ ที คูณด้วย sigma xi log xi นะครับ โดยที่ xi เนี่ยเป็นเศษส่วนโมลนะครับ เศษส่วนโมลของโมเลกุลชนิด I ก็คือผมเอาผมก็จะเอาจำนวนโมเลกุลของชนิด I มาหารด้วยจำนวนโมเลกุลทั้งหมด อ่านะครับ อันนี้คือตัวนิยามที่เราเรียนกันมาก่อนหน้านี้นะครับ แล้วแล้วก็ตัวนี้เราก็สามารถที่จะเขียนออกมานะครับ ในรูปของ Entropy ที่เปลี่ยนไปได้นะครับ นั่นคือเพราะว่าเราทราบว่านะครับสำหรับ ตัว สำหรับตัว G หรือตัว Gibbs Energy นะครับ เราสามารถที่จะเขียนในรูปของเดี๋ยวนะอะไรละต้องเป็นลบ เอส ดี ที ใช่ไหมครับ แล้วก็ ลบ วี ดี พี เออ บวก วี ดี พี นะครับ แล้วก็ถ้าสมมติว่าเราเราพิจารณาที่ความดันคงที่นะครับ S ก็เท่ากับ อ่า dg by dt อะไรประมาณนี้นะครับอืม นะครับ ดังนั้นก็จะได้ Entropy ของการ mixing นะครับ ออกมาเป็น <coughs> ออกมาเป็นลบ เอ็น อาร์ นะครับ แล้วคูณด้วย sigma ซิกมา xi log xi อะไรเงี้ยนะครับ โอเคนะครับประมาณนี้นะครับ อ่ะทีนี้ครับ เรา <coughs> เราจะลองมา work out จากจากเทอมนี้ดูนะครับลองมาจัดรูปกันใหม่นะครับ ก็คือผมก็จะลองผมก็จะลองแทนค่าไอ้นิยามของเศษส่วนโมลลงไปนะครับก็คิดคิดว่า xi มันเป็น ni ส่วน n นะครับแทนค่าลงไป อ่ามันก็จะมันก็จะกลายเป็นมันก็จะกลายเป็น ni ส่วน n นะครับ n คือจำนวนโมเลกุลทั้งหมดนะครับ แล้วก็ log ni ส่วน n นะครับ คราวนี้ผม จัดรูปนิดนึงนะครับดึง ดึง n ออกมานะครับดึง n ตัวนี้ออกมาข้างนอกนะครับ แล้วแล้วก็เอามาหารเอามาหารด้วย n เล็กแล้วคูณด้วย r นะครับ นะครับ หารตรงนี้นะครับเราเราลองเอาไปบวกลบคูณหารกันนะครับ สิ่งที่เราสิ่งที่เราจะได้นะครับมันจะได้ตัว Boltzmann constant พอดีนะครับอันนี้เป็นนิยามนะครับก็เหมือนเหมือนก่อนหน้านี้ที่เราเคยทำอ่า พี วี เท่ากับ เอ็น อาร์ ที โดยที่ n เล็กเป็นจำนวนโมลใช่ไหมครับแล้วก็เท่ากับ n เอ็น เค ที นะครับโดยที่ อ่า n ใหญ่เนี่ยเป็นจำนวนโมเลกุลใช่ไหมครับดังนั้นเนี่ย n n เล็กส่วน n ใหญ่แล้วคูณด้วยค่า r นะครับมันได้เป็นค่าคงที่ k หรือค่าคงที่ Boltzmann นะครับดังนั้นผมดึง n ใหญ่ออกมานะครับข้างหน้าก็กลายเป็นแค่ลบ k โดยที่ k คือค่าคงที่ Boltzmann นะครับ หนึ่งจุดสามแปด คูณสิบยกกำลังลบยี่สิบสาม จูลต่อเคลวินนะครับ ข้างในนะครับก็จะกลายเป็น อ่าซิกมา ni log ni ส่วน n นะครับ โอเคคราวนี้เดี๋ยวผมก็จะลองกระจายตัว log นะครับ อ่าดังนั้นเนี่ยมันก็จะกลายเป็นว่าผมมี s เท่ากับลบ k นะครับ คูณด้วยซิกมานะครับ ข้างในก็กระจายเป็น ni log ni นะครับแล้วก็ ลบด้วย ni log n นะครับ ประมาณนี้ อ่าฮะ นะครับ <coughs> แล้วก็หลังจากนั้นนะครับผมก็จะผมก็จะกระจายตัวซิกมานะครับ เข้าไปในวงเล็บนะครับ เทอมแรกนะครับ ก็จะออกมาเป็นลบ k ซิกมา ni log ni นะครับตัวนี้ตัวนี้ยังไม่มีอะไรนะครับ แต่เทอมหลังนะครับ มัน <coughs> มันจะกลายเป็น ลบ k คูณด้วย n log n ไปเลยนะครับมันก็จะออกมาง่ายๆประมาณนี้เพราะว่าพอกระจายพอกระจายซิกมาเข้าไปแล้วนะครับ อ่าซิกมา ซิกมาไปเจอ ni นะครับก็มันก็จะออกมาเป็นตัว n ธรรมดาก็คือเราเรารวมตัวจำนวนโมเลกุลของทุกชนิดนะครับก็ได้เป็นจำนวนโมเลกุลทั้งหมดนะครับ โอเคครับ หลังจากนั้นนะครับ ก็เล่นเล่นทริคกับมันอีกนิดหน่อยนะครับ คือเราลองพยายามจัดรูปนะครับให้ ให้เราสามารถไปใช้ตัว Stirling approximation ได้นะครับนั่นคืออ่าในเทอมแรกนะครับ ผมก็จะเอา ni นะครับ บวกเข้าแล้วก็ลบออกนะครับ แบบนี้นะครับ อ่าเทอมแรกมันก็ยังได้ค่าเท่าเดิมอยู่ถูกไหมครับ แล้วพอเทอมที่สองนะครับ อ่าผมมี k นะครับ แล้วก็ n log n นะครับผมก็จะเอา n เนี่ยบวกเข้าแล้วก็ลบออกเช่นเดียวกัน นะครับ โอเค นะครับก็โอเคได้ค่าเท่าเดิมได้ค่าเท่าเดิมอยู่นะครับ คราวนี้บรรทัดถัดไปนะครับ ผมก็จะลองเอาก้อนนี้นะครับก้อนที่เราลบออกนะครับ คือเป็น n log n แล้วก็ลบด้วย n นะครับ อ่าแทนลงไป ใน Stirling approximation โอเค นะครับจับเอา Stirling approximation ยัดใส่ลงไปนะครับ ก็จะได้เป็นอ่าลบ k นะครับอันนี้เอาเทอมแรกก่อนนะครับ ลบ k คูณด้วย sigma อ่า n log n นะครับ sig n อ๋อโทษทีนะครับ ni log ni ลบ ni มันคือ sigma ของ log ni fact อ่า นะครับอันนี้เทอมเทอมแรกสุดนะครับ แล้วก็แล้วก็เทอมที่เหลือนะครับ เทอมที่เหลือ ni มาเจอ sigma กลายเป็นก็จะกลายเป็น n เฉยๆถูกไหม เทอมนี้นะครับ n ni นะครับ เจอ sigma นะครับก็กลายเป็น n เฉยๆนะครับ ก็จะกลายเป็นอ่าลบ kn อ่าอันนี้อันนี้เทอมบรรทัดบนเสร็จแล้วนะครับ ถัดไปเทอมบรรทัดล่างนะครับ มันก็จะกลายเป็นเดี๋ยวนะถูกไหม โอเคถูกแล้ว เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวต้องเป็นอ่าตรงนี้ต้องเป็นบวกนะครับเพราะว่าเราเอาลบ k คูณเข้าไปนะครับเป็นบวก kn นะครับ แล้วก็คราวนี้เทอมด้านหลังนะครับ มันก็จะเป็น k คูณด้วย log n fact อ่า นะครับก็คือเอาเอาก้อน n log n ลบ n มาเป็น log n fact นะครับ แล้วก็เทอมท้ายก็จะเป็นลบ kn นะครับ ทีนี้เนี่ยไอ้ kn กับลบ kn ก็ตัดกันได้นะครับ อืม มันก็จะกลายเป็นประมาณนี้นะครับลบ k เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวผมว่าผมว่าผมน่าจะ น่าจะมั่วๆกับเครื่องหมายพอสมควรแป๊บนึงนะครับ อ๋อด้านล่างน่าจะต้องเป็นเครื่องหมายบวกละมั้งเดี๋ยวนะ อืม อ๋อโอเคครับผมว่า ผมว่าผมลืมผมลืมเอาเครื่องหมายบวกคูณเข้าไปตั้งแต่บรรทัดเนี้ย เนี่ยนะครับ แก้บรรทัดนี้นะครับเอาลบคูณเข้าไปนะครับ ไอ เทอมนี้มันควรจะเป็นเครื่องหมายบวกตั้งแต่แรกแล้วครับ โอเคถึงว่ามันแปลกๆนะครับ โอเคน่าจะเป็นประมาณนี้อ่ะอันนี้ลบนะครับ ก็สุดท้ายตัวลบ เค เอ็น กับบวก เค เอ็น มันตัดกันได้อยู่ดีนะครับ คราวนี้ก็จะได้ว่านะครับอ่า k คูณด้วย log n fact นะครับแล้วก็ลบด้วย k คูณด้วย sigma log ni fact นะครับ ประมาณนี้ นะครับ ซึ่ง log ni fact นะครับ แค่ตัวนี้นะครับสมมติผมดึงดึงแค่ log ni fact นะครับกระจายออกมานะครับ log ni fact มันก็ <coughs> sigma log ni fact นะครับมันก็คือ มันก็คือผมเอา log n หนึ่ง fact นะครับ มาบวกด้วย log n สอง fact นะครับ แล้วก็บวกด้วย log n สาม fact นะครับแล้วก็บวกไปเรื่อยๆนะครับ ซึ่งมันก็จะทำให้ผมมี log n หนึ่ง fact คูณ n สอง fact คูณ n สาม fact แล้วก็คูณไปเรื่อยๆนะครับอ่า อันนี้คือสิ่งที่เราได้จากเทอมด้านหลังนะครับ ดังนั้นมันก็จะกลายเป็นนะครับ k log n fact แล้วก็ลบด้วย k คูณด้วย log ของ อ่า ก็คือจับเอา ni fact อะมาคูณกันทั้งหมดนะครับ แบบนี้ นะครับ แล้วก็เราเราเอา เราเอา log ของเทอมหน้ากับ log ของเทอมหลังนะครับ มารวมกันนะครับ ก็จะออกมาเป็น K คูณด้วย log ของ n fact แล้วก็หารด้วยนะครับ ผลคูณของ ni fact ทุกตัวนะครับ อ่าทีนี้คุ้นยังครับ ตัวนี้คืออะไรเอ่ย แหม ตัวนี้คืออะไร ครับ มันก็จะกลับออกมาเป็นตัวนี้เลยครับ มันก็คือ microstate ของการเรียง ของการเรียงของโมเลกุลแก๊สนั่นเองนะครับ ออกมาเป็น microstate ครับ สุดท้ายครับ มันก็เลยจบที่ S เท่ากับ K log omega นะครับ ซึ่งก็คืออะไร ก็คือสมการที่อยู่บนหลุมศพของโบสมันอย่างที่สล็อตว่านั่นแหละครับ ก็เป็นมันก็จะเป็นประการราชนี โอ้โห